โอ้โห นี่ค่ะ นี่ สุดยอดเลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านค่ะ วันนี้จะพามาตกปลานะคะ นี่ค่ะ มาแล้วนะคะ ตะกี้ได้ปลาดุก เยี่ยม นี่ค่ะ โห เจ๋วเลยนะคะปลาดุก สุดยอด ดูค่ะ ปูกินเฉยเลย เอาไงดี อ่ะ แอบกินเหยื่อเขาเฉยเลย ดูค่ะ มีเชือกกระป๋องด้วย โอ้ เนี่ย นี่ค่ะผลงานตกปลาวันนี้นะคะ นี่มีปลาดุกแล้วก็ปูนาด้วยนะคะ นี่ค่ะ มีปลาหมอเทศด้วย วันนี้ตกสองหมายนะคะ หมายน้ำกร่อยกับหมายน้ำจืด <laughs> ผสมผสานกันค่ะ หากับข้าว โอเคค่ะ ถ้าพี่ๆนาๆชอบคลิปนี้ยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ มันๆค่ะ แจ๋ว กับข้าวเย็นนี้ค่ะ